สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่กันนะคะ เป็นสกุชชี่ไอติมนะคะ เนื้อนิ่มมากเลย กลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยนะ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายแตงโมนะคะ แบบนี้เลย เป็นไอติมแท่งโดนกัดนะคะ ก็นิ่มทุกทุกส่วนเลยนะคะ เนื้อ slow มากเลย อันที่สองนะคะ เป็นลายแก้วมังกรนะคะ ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นลายกีวีนะคะ แบบนี้สีเขียว นี่เลยนะคะ เนื้อนิ่มมาก slow นะคะ แล้วก็เป็นลายส้มนะคะ ตรงไม้นี่ก็นิ่มเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นลายมะนาวนะคะ อันนี้ก็สีสวยมากเลย เป็นสีมะนาวเขียวออกหวานๆนะคะ สีเขียวหวานมากเลย แล้วก็เป็นลายของผิวสตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้ อันนี้แท่งละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ต่อมาก็คือจะเป็นตุ๊กตา แอล โอ แอล นะคะ แบบนี้ เป็นตุ๊กตาผู้หญิงนะคะ ตัวนี้เป็นผมสีเหลืองใส่แว่นนะคะ ตัวละ สามสิบห้า บาท คะแบบได้ในร้านนะคะ ที่ราคา สามสิบห้า เท่ากัน สามชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ เนื้อนิ่มมากนะคะ สโลว์จริงๆ อันนี้เป็นผมสีแดงนะคะ แบบที่สามนะ ก็จะเป็นผมสีฟ้าแบบนี้นะคะ เนื้อสโลว์มากนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบผิวมันนะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นผมสีเหลืองมัดแกะนะคะ นี่เลย แล้วก็ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นผมสีออกเขียวนะคะ ใส่มงกุฎ น่ารักมากนะคะ บีบฟินมากเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นผิว อ่า ผมสี เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นตัวสีเขียวแล้วกันนะคะ นี่เลย ผมสี ตัวสีเขียวเขียว แล้วก็มัดแกะนะคะ แบบนี้เนาะ หรือว่าจะแคปภาพมาก็ได้นะคะ ตัวนี้ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นสกุชชี่ไซส์ยักษ์เลยนะคะ เป็นตัวใหญ่มากๆเลยเทียบกับตัว สามสิบห้า บาทนะคะ ตัวเล็กนะคะ อันนี้ตัวเล็ก แต่ว่าอันนี้เป็นตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้ คือเป็นไซส์ยักษ์เลย แล้วก็เนื้อนุ่ม แล้วก็ slow มากๆนะคะ แบบนี้เลย มีกลิ่นหอมด้วยนะ เนื้อนิ่มมากนะคะ อันนี้คือจะแบบบีบยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเนื้อ เนื้อแน่นมากเลยเนาะ อันนี้ตัวเป็นตุ๊กตาหมูยักษ์นะคะ ชิ้นละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแพ็กเกจของเขาให้มาเป็นซองซิปล็อกแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นละ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากเลยถ้าเกิดเทียบกับไซส์ขนาด แล้วก็ความนุ่มของเนื้อสกุชชี่นะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบที่น่ารักด้วยเนาะ อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ ก็คือจะเป็นมีหางแล้วก็จะเป็นปีกข้างหลังด้วยนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตุ๊กตาสกุชชี่หมูยักษ์นะคะ ต่อมาไซส์ยักษ์นะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้เป็นโดนัทยูนิคอร์นนะคะ เนื้อ slow เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือบีบแบบเต็มมือมากเลยนะคะ นี่เลยต้องช่วยกันบีบหลายๆคนนะคะ นี่คือแบบเป็นเนื้อนุ่ม slow เหมาะกับการสะสมมากเลยนะ หรือใครจะซื้อไปขายต่อเนี่ย ก็คุ้มมากนะคะ อันนี้เราส่งอยู่แค่ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะ อันนี้เป็นสกุชชี่โดนัทยูนิคอร์นไซส์ยักษ์นะคะ ต่อมานะคะ ไซส์ยักษ์จะมีอีกแบบนึง เป็นแบบสุดท้ายเลยจะเป็นวาฟเฟิลนะคะ ชิ้นหนามากเลยนะคะ เท่ากับฝ่ามือเลยนะ เป็นวาฟเฟิลนะคะ แบบนี้ โอ้โห ผิวมันด้วยนะคะ ตัวนี้ของวาฟเฟิลเนี่ยเป็นแบบมันๆนะ ด้านหลังก็จะมีเป็นลายของวาฟเฟิลให้ด้วยนะคะ สะใจมากเลยนะคะสำหรับสกุชชี่ไซส์ยักษ์ชิ้นละ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะค่ะสำหรับแก้วป๊อปคอร์นนะคะ อันนี้ก็คือชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ เป็นแบบมีหน้าตานะ เป็นแบบสติกเกอร์ลายหน้านะคะ มีเขียวชมพูฟ้าส้มนะคะ มีสีสี ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทค่ะ ต่อไปเป็นชิ้นละ สิบ บาทนะคะ เป็นสกุชชี่ไซส์มินินะ นี่เป็นรูปพีชนะคะ สิบ บาทต่อมานะคะก็จะเป็นสกุชชี่หมูนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สีชมพูสีเดียวนะคะ เป็นไซส์มินิแบบไซส์ใหญ่จัมโบ้นะ ของมินินะคะ แค่ สิบ บาทเท่านั้นนะ ต่อมานะคะเป็นสกุชชี่ลิงนะคะ สีน้ำตาล เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ถั่วนะคะ แบบนี้ชิ้นละ สิบ บาทเนาะ แล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายตาแบ๊วนะคะ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วค่ะ สิบ บาทเหมือนกัน ต่อมานะคะก็คือจะเป็นสกุชชี่ซาลาเปาหนูนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะ แล้วก็มีเขียวมีส้มชมพูเหลืองแบบนี้เลย สิบ บาทคุ้มมากๆนะคะ อันนี้น่ารักจริงๆเลย แล้วก็เป็นแก้วป๊อปคอร์นไซส์จิ๋วนะคะ ราคาชิ้นละ สิบ บาทค่ะ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทแบบเดิมยังมีอยู่นะคะ คือจะเป็นโดนัทค่ะ head bun หมีนะคะ แล้วก็เป็น head bun ตัวสีม่วงแบบนี้นะคะ เป็น head bun สัตว์น่ารักมากเลย แล้วก็เป็น head bun ยีราฟค่ะ เป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ ลายน่ารักมากเลย เป็นแบบว่าด้านหน้าเป็นสีแดง ด้านหลังก็มีลายเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นผิวมันเนื้อนุ่มนะ อันนี้เป็นน้องๆบอกว่าเป็นเบคอนนะคะ น่าจะใช่แหละ เบคอนแบบมีหน้าตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่คอมเมนต์มาบอกชื่อนะคะ แล้วก็เป็นแก้วกาแฟไซส์มีเดียมนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อไปเป็นชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นแก้วป๊อปคอร์นค่ะ ซูเปอร์แมนนะคะ น้ำค่ะ ตัวใหญ่เลย อันนี้สกุชชี่โคนหมีสีชมพูค่ะ ตาตัวใหญ่นะคะ มีผมสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองค่ะ เนื้อ slow ไม่มีแพ็กเกจนะคะ เงือกนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็จะเป็นสีชมพูผิวมันนะคะ แก้วกาแฟสีกาแล็กซี่ค่ะ บิงซูแพนด้าค่ะ จมูกโตค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นหนูตัวสีเหลืองนะคะ ลายน่ารักมากนะ แล้วก็จะเป็นโคนหมูนะคะ ตัวนี้มีสองสีก็คือจะเป็นตัวสีฟ้าแล้วก็ตัวสีเขียวนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย แบบ สี่สิบ บาทมีแพ็กเกจก็ยังเหลืออยู่นะคะ เป็นแก้วกาแฟแมวนะคะ แพ็กเกจก็จะมาเป็นซิปล็อกแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งของ สี่สิบ บาท คือจะเป็นเค้กยูนิคอร์นนะคะ เนื้อนิ่มแน่นแล้วก็ slow มากเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ลิงก์สั่งของอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เป็นเพจของร้านเราเองนะคะ ไม่รับผ่อนไม่รับจอง ไม่รับเติมเงินมือถือ แล้วก็ไม่รับเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเกิดมีสกุชชี่ใหม่ๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แฮปปี้วันสงกรานต์ค่ะ